ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกายพักใจ กับเรา พันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้ เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ เราจะวางใจในการไถ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทำงานอยู่ในชีวิตเรา ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญ ให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆในวันนี้ลง และผ่อนความตึงเครียดในร่างกายให้คลายลง มาเถิด มาในแบบที่คุณเป็น เข้ามาฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือสถานที่แห่งการสงบนิ่ง ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ให้พระองค์เติมเต็มคุณด้วยการทรงสถิตอันอัศจรรย์ และความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ พระเจ้าพระบิดา เรารู้ว่า หากไม่มีพระคริสต์แล้ว เราจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามายังบัลลังก์แห่งพระคุณของพระองค์ได้เลย เราสรรเสริญพระองค์ในค่ำคืนนี้ ที่พระโลหิตของพระคริสต์ องค์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ได้ชำระเรา และ ไถ่เราไว้แล้ว เราจึงเข้ามาใกล้พระองค์ได้ด้วยความมั่นใจและความหวัง พระธรรมโยนาบทที่สอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองกล่าวว่า แล้วโยนาก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จากภายในท้องปลานั้นว่า ข้าพระองค์ร้องทูลพระยาเวห์ในยามยากลำบาก และพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลจากท้องของแดนคนตาย และพระองค์ทรงฟังเสียงข้าพระองค์ ลองคิดภาพขณะที่โยนาอยู่ในท้องปลาใหญ่นั่น มันมืดทึบ เบียดเสียด เป็นที่ที่ประหลาด ไม่มีเสียงใดๆจากภายนอก มีแต่ลมร้อนๆที่เหม็นกลิ่นคาวปลาทำให้หายใจไม่ออก นั่นดูไม่เหมือนการช่วยเหลืออย่างอัศจรรย์เลย แต่พระวจนะในวันนี้ ทำให้เราได้เห็นท่าทีการมองโลกอย่างหนึ่งของโยนา แล้วโยนาก็อธิษฐานจากภายในท้องปลานั้นว่า ข้าพระองค์ร้องทูลพระยาเวห์ในยามยากลำบาก และพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ โยนาพยายามหนีพระบัญชาของพระเจ้า ด้วยการนั่งเรือออกไปในทิศทางตรงกันข้าม พายุแรงกล้าซัดกระหน่ำเพื่อจะจมเรือให้อับปาง โยนาจึงต้องสละตัวเองเพื่อช่วยคนอื่นให้รอดจากพายุ จงจับข้าโยนลงทะเลก็แล้วกัน ทะเลก็จะสงบลงเพื่อพวกท่าน และพระเจ้าทรงหยุดพายุ โยนาจะตายแน่นอนในทะเลเปิด ที่ไม่มีเรือสักลำเดียว การถูกปลาใหญ่กลืนเข้าไป ไม่ได้ดูเหมือนการช่วยชีวิต แต่จริงๆแล้วมันสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว ปลาช่วยให้โยนาไม่ตาย และยังพาเขากลับไปสู่แผนการของพระเจ้าอีกด้วย คุณรู้สึกว่าวันนี้ คุณได้ทำให้พระเจ้าผิดหวังหรือไม่ หากพระองค์ทรงช่วยโยนาได้ คุณแน่ใจได้เลยว่า พระองค์ทรงพร้อมที่จะกู้วันนี้ของคุณด้วยเช่นกัน หากโยนาสามารถอธิษฐานด้วยความหวังอย่างมั่นใจในท้องปลาได้ คุณสามารถแน่ใจได้เช่นเดียวกันว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้ยินคำอธิษฐานของคุณในคืนนี้ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆผ่อนคลายความตึงเครียด การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง ปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็ม จากการสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่า จะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เราขอโทษที่บางครั้ง เราทำตัวเหมือนโยนา ที่หันออกไปในทิศทางที่ผิด โปรดให้อภัยเรา และพาเรากลับมายังทางที่พระองค์ต้องการให้เราไป เรายอมจำนนต่อการทรงนำของพระองค์อีกครั้ง ในค่ำคืนนี้ ขอทรงทำงานแห่งความรอด และการไถ่ของเราต่อไปด้วยเถิด เพื่อวันต่อวัน เราจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้น และเป็นเหมือนคนที่เราเคยเป็นน้อยลง ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความอดทนอย่างยิ่งของพระองค์ พระธรรมโยนาบทที่สองข้อที่เจ็ดถึงข้อที่เก้า กล่าวว่า เมื่อชีวิตของข้าพระองค์กำลังจะหลุดลอย ข้าพระองค์ระลึกถึงพระยาเวห์ และคำอธิษฐานของข้าพระองค์มาถึงพระองค์ เข้าสู่พระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ คนที่กราบไหว้รูปเคารพไร้สาระ ย่อมละทิ้งความจงรักภักดีของพวกเขาเสีย แต่ข้าพระองค์จะถวายสัตวบูชาแด่พระองค์ พร้อมด้วยเสียงขอบพระคุณ ข้าพระองค์บนไว้อย่างไร ข้าพระองค์จะแก้บนอย่างนั้น ความรอดนั้นมาจากพระยาเวห์ ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ เราเลือกอีกครั้งในค่ำคืนนี้ ที่จะยึดพระองค์เอาไว้ให้มั่น ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดของเรา ความรอดของเรามาจากพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น และในพระคริสต์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่ยึดเราไว้ให้ปลอดภัย เพื่อนำไปสู่นิรันดร์กาล เพราะพระองค์ เราจึงได้รับการไถ่ และฟื้นฟูกลับขึ้นมาอีกครั้ง แม้กระทั่งวันที่เลวร้ายที่สุด ขอให้เรา หลับลงอย่างง่ายดายเพราะรู้ว่า พระองค์ได้ทรงชำระเราแล้ว อธิษฐานในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน